โปรโมชั่นรับส่วนลด 30,000 บาท จากราคาปกติ 378,000 บาท พิเศษราคา 348,000 บาท สนใจติดต่อด่วนมีคันเดียว รถปี 2011 ISUZU MU-7 PRIMO 3.0 Super Titanium ราคาพิเศษ 348,000 บาท ฟรีดาวน์ รถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดง รับประกันไมล์แท้ 100% โดยศูนย์บริการ ISUZU ประวัติดีไม่เคยมีเคลมเช็คศูนย์ตลอด เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 เทอร์โบ 163 แรงม้า เกียร์ออโต้ 4 สปีดตอบสนองไวนุ่มนวล ระบบขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง กระจกไฟฟ้าเลื่อนขึ้นลงรอบคัน มีระบบ Power Mode ในการขับขี่ แอร์แบ็กคู่ จอเครื่องเสียง Touchscreen ขนาด 7 นิ้ว AUX CD MP3 USB Bluetooth เบรก ABS กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า รถสวยสภาพพร้อมใช้เดินทางไกลได้เลย สภาพสวยใหม่ทั้งภายใน ภายนอกและสวยเดิมทั้งคัน เครื่องช่วงล่างดีเยี่ยมขับดีเยี่ยมอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ทุกจุด รับประกัน ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำ รายละเอียดใต้คลิป